นะ
ไป
ใจเย็นๆลูก
ไปบอกอย่ามายุ่งไง
ใจเย็น
ทุกคนเคยมองเห็นผมจริงๆบ้างไหมอะสักครั้งหนึ่งอะ ที่ทุกคนจะไม่ใช้ผมเป็นเครื่องมือตอบสนองความต้องการของตัวเอง
พวกเราทำอะไรผิดไปเหรอพ่อ ทำไมหลานที่พวกเราทุ่มเทความรักทั้งหมดถึงได้เป็นแบบนี้
เราสองคนรักหลานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเจ้านัทจริงๆเหรอ
ปู่ครับย่าครับกลับมาแล้ว มีอะไรกินไหมครับ
มีลูกมี มาเลยค่ะมามานั่ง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 
นัทโอ้มาไวนะวันนี้โอ้
ไอ้นัท
เดี๋ยวย่าหา
เจ้านัทแกมาเก็บรองเท้าของแกเดี๋ยวนี้
อะไรอร่อยอร่อยให้ทานลูก
เร็ว
แกจะเอตโลโหตุไปทำไมก็พ่อเก็บอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ก็เพราะเห็นไงพ่อ พ่อทำให้มันทุกอย่าง จนไอ้นัทเนี่ยมันจะเป็นเทวดาอยู่แล้ว
นี่พูดกับหลานแม่ให้ดีๆหน่อย คำว่ามันเนี่ยใช้กับคนเหรอ
แม่ไอ้ไอ้หลานรักของแม่เนี่ยประคบประหงมประเคนกันเข้าไปให้มันทำอะไรด้วยตัวมันเองมั่งสิแม่พ่อ
แล้วก็ปล่อยให้มันกลับมาอยู่บ้านจนมืดมืดค่ำค่ำรอพ่อรอแม่งั้นเหรอ
แกกับเมียทำได้ แต่พ่อกับแม่ทำไม่ได้
ใช่
เราสองคนเลี้ยงหลานมาอย่างนี้ตลอดเวลาหลายปีแล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
เออ ไปไปอย่ามายุ่ง กินลูกกินไม่ต้องไปสนใจ เราสองคนต้องปล่อยเจ้านัทให้เป็นอิสระเสียทีแล้วล่ะ
ถ้าเราปล่อยหลานไปแล้ว คนแก่แบบเราสองคนจะเป็นยังไงคะ
ก็เป็นคนที่เดินผ่านกาลเวลาสองคน ที่เข้าใจโลก และเราสองคนเคยเป็นกำลังสำคัญ ขับเคลื่อนสังคมแบบนี้มาก่อน คุณลืมแล้วหรือไง
นั่นสิคะ ดาลืมไปว่าตัวเองมีเรื่องที่เคยทำได้ และยังมีเรื่องที่อยากจะทำให้ได้อีกตั้งหลายเรื่อง
ตอนนี้ก็ยังไม่สาย ลองดู ว่าเราสองคนจะออกไปทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตได้บ้าง